ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุรางคณาเอกสาร วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องสนธิสัญญาเบลลิงค่ะ สนธิสัญญาสนธิสัญญาเบลลิงมีชื่อเต็มว่าหนังสือพระราชไมตรีประเทศอังกฤษและประเทศสยาม เป็นสนธิสัญญาที่ทำขึ้นระหว่างสหราชอาณาจักรกับสยามในปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด โดยมีเซอร์จอห์นเบลลิงเป็นผู้ผู้เจรจาให้กับสหราชอาณาจักรค่ะ สนธิสัญญาเบลลิงมีความสำคัญอย่างไร สนธิสัญญาเบลลิงมีความสำคัญด้านเปิดการค้าเสรี สนธิสัญญานี้มีจุดมุ่งหมายในหลักการเปิดตลาดสยาม ทำให้ชาวต่างชาติโดยเฉพาะอังกฤษ โดยยกเลิกข้อจำกัดทางการค้าเดิมๆ และลดอัตราภาษีนำเข้าสินค้าลดลงเป็นอย่างมาก ทำให้สินค้าจากต่างประเทศเข้ามาแข่งขันในตลาดสยามมากยิ่งขึ้น สิทธิ สิทธิสภาพนอกอาณาเขต ชาวอังกฤษอาศัยอยู่ในสยามได้รับสิทธิพิเศษ คือหากหากก่อความผิดพลาดหรือก่อเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศสยามจะถูกส่งตัวไปขึ้นศาลของตนเอง โดยไม่ต้องขึ้นศาลของไทย ซึ่งเป็นการจำกัดอำนาจของประชาธิปไตยของสยาม แล้วก็จะมีการถือครองที่ดิน ชาวอังกฤษได้รับอนุญาตถือครองที่ดินในสยามได้ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ ในสยามได้ค่ะผลกระทบของสนธิสัญญาเบลลิง ด้านเศรษฐกิจ สนธิสัญญานี้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของสยามเป็นอย่างมาก ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างรวดเร็ว สินค้าจากต่างประเทศเข้ามาแย่งชิงตลาดภายในประเทศ ทำให้สินค้าพื้นเมืองในประเทศสยาม หลายๆ ชนิดหรือหลายผลิตภัณฑ์ ถูกเอารัดเอาเปรียบ แล้วก็ทางด้านการเมืองสนธิสัญญาเบลลิงเป็นจุดเริ่มต้นของการแทรกแซงทางการเมืองของชาติตะวันตกในสยาม ทำให้สยามต้องปรับตัวเข้ากับระบบทุนนิยม แล้วก็ด้านวัฒนธรรม การเปิดรับวัฒนธรรมด้านตะวันตก ทางการค้าทำให้การเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม และการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนไทย นอกจากนี้สนธิสัญญาเบลลิงถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างทางสังคม เศรษฐกิจของไทยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อชนชั้นต่างๆ ชนชั้นต่างๆ ในประเทศสยามมีทั้งหมด สาม ชนชั้น คือ หนึ่ง ชนชั้นสูง สอง ชนชั้นกลาง สาม ชาวบ้าน ชนชั้นสูงนะคะ การสูญเสียอำนาจสิทธินอกอาณาเขตที่ชาวต่างชาติได้รับทำให้ชนชั้นสูงเสียอำนาจการควบคุมทางการค้าและการปกครองในบางพื้นที่ และมีการปรับตัวชนชั้นสูงจำเป็นต้องการปรับตัวเข้ากับระบบเศรษฐกิจ แบบทุนนิยม และเรียนรู้วิทยาการใหม่ๆ เพื่อรักษาฐานะและอำนาจของตน โอกาสใหม่ๆ บางส่วนชนชั้นสูงสามารถปรับตัวได้ดีและได้รับผลประโยชน์ทางการค้ากับชาวต่างชาติทำให้มีสถานะร่ำรวยมากขึ้นค่ะ สอง ชนชั้นกลาง การขยายตัวการค้าเสรีทำให้ชนชั้นกลางกลุ่มใหม่มีการเกิดกลุ่มใหม่ขึ้นมา เช่น พ่อค้านักธุรกิจที่สามารถทำกำไรจากการค้ากับชาวต่างชาติ การแข่งขันชนชั้นกลางเดิมมีการทำการค้าแบบดั้งเดิมต้องเผชิญการแข่งขันการค้ากับชาวต่างชาติ และชนชั้นจากกลุ่มใหม่ๆ โอกาสทางสังคม ชนชั้นกลางมีโอกาสทางสังคมมากยิ่งขึ้น สามารถเข้าถึงการศึกษาและเทคโนโลยีในด้านใหม่ๆได้ค่ะ ค่ะสำหรับชนชั้นที่สามคือชนชั้นชาวบ้านคือมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตการค้าเสรีทำให้วิถีชีวิตของชาวบ้านเปลี่ยนแปลงไปตามเปลี่ยนแปลงไปสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาแย่งชิงตลาดสินค้าพื้นเมือง แล้วก็โอกาสทางเศรษฐกิจบางส่วนของชาวบ้านสามารถปรับตัวได้โดยการผลิตสินค้าเพื่อส่งออก หรือเข้าทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม ความเหลื่อมล้ำการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจทำให้ความเกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคมขึ้น ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงยากจนและขาดโอกาส สนธิสัญญาเบาว์ริงเป็นเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเป็นอย่างกว้างขวาง แม้ในขณะนั้นจะเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่นำพาประเทศไทยเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ